อืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิวๆสบายๆกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับ Antler หรือ Antlar ส่วนตัวผมขอเรียกว่า Antler นะครับ คำแนะนำควรจะใส่หูฟังแล้วก็ดูคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้เสียงเบามากครับ ฉะนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดมาเราก็จะเจอสะเก็ดดาวตกที่ตกลงมาจากฟ้า ซึ่งมันทำให้เกิดเรื่องลึกลับขึ้นในดินแดนตะวันออกกลาง โดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยวิทยาในกรุงปารีสตุรกีและอินเดียได้ถูกส่งไปตรวจสอบ แต่อยู่ดีๆพวกเขาก็ได้หายตัวไป ด้วยเหตุนี้หน่วยวิทยาในกรุงปารีสก็เลยต้องส่งตัวแทนมาพูดคุย แล้วขอความช่วยเหลือจากหน่วยวิทยาสาขาญี่ปุ่น แล้วจิมก็ได้โชว์แผนที่ออกมาแล้วก็ชี้ไปสถานที่หนึ่ง จิมบอกว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมาก เพราะว่าแถวนั้นมีเมืองลึกลับที่ชื่อวาลาดหรือบาลาดอยู่ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะไปสถานที่นั้นกันแล้ว เมื่อไปถึงพื้นที่ก็ได้เจอกับสนามแม่เหล็กที่รุนแรงทำให้การควบคุมเครื่องบินและการติดต่อขัดข้อง แต่สุดท้ายพวกเขาผ่านมาได้เพราะหัวหน้ามุรามัตสึแต่ถึงจะผ่านมาได้แต่ว่าเพราะสนามแม่เหล็กรุนแรงเกินไปจะทำให้ยานได้ร่วงลง ซึ่งจิมก็ได้บอกว่าเมืองบาลาสน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกมากก็เลยต้องเดินสำรวจเอา จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้เจอกับสะเก็ดดาวตก แต่จากการตรวจสอบสะเก็ดดาวตกไม่เกี่ยวอะไรกับสนามแม่เหล็กก่อนหน้านั้นเลย ตัดมาอีกฝั่งที่เด็กกำลังซ่อมเครื่องวิทยุสื่อสารอยู่ แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีสัตว์ประหลาดโผล่มา อีเดหนีมาได้ แต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้พังยานไปแล้ว ซึ่งอาราชิก็จะลองไปตรวจดูว่ามันยังมีอะไรใช้งานได้หรือเปล่า ในตอนนั้นเองสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้กลับมาอีกครั้งหน่วยวิทยาก็พยายามจะโจมตีใส่มัน แต่ว่าก็ทำอะไรมันไม่ได้ แถมยังโดนยุทธวุฒิไปอีก ก็เลยหนีจนเดินหลงไปเจอกับเมืองวาลาดเข้าให้หน่วยวิทยาก็ได้เข้าไปในเมืองและพยายามพูดคุยกับคนในเมือง แต่ก็ไม่มีใครพูดรู้เรื่องด้วยสักคน แต่ในตอนนั้นก็ได้มีแม่นางคนหนึ่งที่ได้เข้ามาคุยกับหน่วยวิทยารู้เรื่อง เธอบอกว่าเธอชื่อชาตัม จากการพูดคุยทำให้เรารู้ว่าสัตว์ประหลาดก่อนหน้านั้นชื่อว่า Antler แถมเมืองนี้ก็เคยเป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองอย่างมาก พูดคุยกันไม่ได้นาน Antler มันก็ได้โผล่มาทำลายเมืองยาตาก็เลยเปลี่ยนเป็นพี่แมนแล้วไปสู้กับมันแบบดูเดือดเลือดพล่าน แม่สูสีก็เหลือเกินแต่พี่แมนของเราก็ต้องปล่อยพลังสเปเซียมใส่มันละแต่มันจะไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยดิทำให้พี่แมนของเราชิบหายแล้วแต่ตอนนั้นชาตัมก็ได้ไปเหยียบหินสีฟ้าจากรูปปั้นเทพเจ้าโนอาห์แล้วก็ได้ให้หน่วยวิทยาปาใส่เจ้า Antler ทำให้มันร้องจากแล้วปลาตากแห้งไปว่ะ ส่วนใครที่อยากดูตอนนี้ก็ไปดูในช่องอุลตร้าแมนภาคไทยได้นะครับ แต่ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องความสามารถของเจ้า Antlar กัน Magnetic Ray คำอธิบายง่ายๆของมันก็คือ เป็นลำแสงแม่เหล็กที่ดูดโลหะได้ทุกชนิด แถมยังดูดสิ่งมีชีวิตได้ด้วย ไปยิงใส่ศัตรูที่กำลังชาร์จพลังอยู่ก็จะดูดซับพลังของศัตรูมาได้ Burrowing ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เป็นการเดินทางในใต้ดินที่รวดเร็วมาก Mandible Panzer เป็นการใช้กรามหนีบศัตรู The Belly Blast เป็นท่าที่จะพ่นฟันใส่ศัตรูและโจมตีศัตรูไม่ให้รู้ตัว Rising Scissor เป็นท่าที่ทำให้พื้นดินยุบแล้วทำให้ศัตรูติดอยู่กับพื้น Exoskeleton เป็นเกราะโครงกระดูกเนื้อหุ้มที่แข็งแกร่งมาก สามารถทนการโจมตีที่ใช้พลังงานได้ทุกประเภท อย่างเช่นลำแสงสเปเซียมของพี่แมน ช่วงต่อมาเราจะมาบอกกันว่ามันปรากฏตัวในซีรีส์ไหนบ้าง ครั้งแรกที่โผล่มาพี่แมนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ เจ็ด แล้วมันก็ยังกลับมาอีกครั้งในตอนที่ สามสิบห้า มาในฐานะวิญญาณโผล่ในตอนที่ สิบเอ็ด ของอุลตร้าแมนแม็ก Ultra Galaxy Mega Monster Battle Never Ending Odyssey ในตอนที่ สี่ Mega Monster Battle Ultra Adventure Neo Mega Monster Battle Ultra Galaxy The Movie Ultraman Saga เกร็ดความรู้ชุดของแอนล่ามาจากอุลตร้าแมนแม็กซึ่งดัดแปลงนิดหน่อยจะได้เอามาใช้กับอุลตร้าแมนซากาอุลตร้าแมนกิงกะตอน เจ็ด ตอนสุดท้ายของอุลตร้าแมน X อุลตร้าแมน X The Movie มาพร้อมกับร่างใหม่ที่ใช้แรงกว่าเดิมพร้อมกับพลังใหม่คือการบินอุลตร้าแมนออฟในตอนที่ หก อุลตร้าแมนอาร์ถึงจะไม่ได้โผล่เป็นตัวแต่ก็มีการเล่าว่ามันเคยโผล่มาแล้วอุลตร้าแมนอนาเธอร์เจเนซิสช่วงความรู้เสริมชื่อแอนเลอร์มาจากแอนเลียนคนสวมชุดเทโรอารางากิเสียงของแอนล่าเป็นเสียงของโรดันที่เร็วขึ้น แอนเลอร์เคยเป็นหนึ่งในไอเดียของแคปซูลมอนสเตอร์อุลตร้าเซเว่นร่วมกับเพกิล่าและเรดคิงแอนเลอร์เป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่รอดจากลำแสงสเปเซียมของพี่แมนแอนเลอร์เป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่ถูกหน่วยวิทยาจัดการชื่อของเมืองบาลาสมาจากหินสีฟ้ามันเคยโผล่มาในเกมไคจูบัสเตอร์แต่เป็นสายพันธุ์ย่อยชื่อว่าแอนเลอร์ไวเกมอุลตร้าแมน
ไว้
พี เอส สอง ข้อมูลเท่าที่ผมรู้ก็ประมาณนี้แหละครับก่อนไปผมขอแนะนำช่องนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับบอกไว้ก่อนผมไม่ได้รู้จักกับเขานะครับแค่ว่าเขาทำประวัติแอนเลอร์เหมือนกันในช่องเขาก็มีข้อมูลที่ผมไม่ได้บอกไปด้วยเพราะว่าผมขี้เกียจส่วนตัวผมก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ